สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม Kaitagon นะฮะแล้ววันนี้เราจะมาคำหาคำตอบกันนะฮะว่าบล็อกแรกของเกม Minecraft นั่นคืออะไรนะฮะ นี่เลยครับเราอยู่ในเกม Minecraft นะฮะ <coughs> บล็อกแรกของเกม Minecraft เนี่ยไม่ใช่ดินนะฮะบล็อกแรกของเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมไม่ใช่บล็อกดินนะฮะถึงเป็นโลโก้บล็อกดินเนี่ยแต่บล็อกแรกของเกม Minecraft เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะฮะ ซึ่ง มันก็คือ cobblestone นั่นเองนะฮะคือ สำรวจในโลก Minecraft อันเก่าเนี่ยก็คือแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยนะฮะคือมันเป็นเข้าเกมมาไม่มีหน้าเมนูไม่มีที่อะไรเลยนะฮะมีแค่เข้าเกมมาปุ๊บมันก็เข้า map ให้เลยนะฮะแล้วก็มันก็มีเอ่อเจ้า ไอดินพวกนี้เป็นชั้นเดียวนะฮะที่เหลือเป็นหินหมดเลยนะฮะผมลองขุดลงไปแล้ว ขุดไปประมาณ ร้อยบล็อกได้ไม่เจอใต้โลกเลยนะฮะและคือที่ผมเล่น Minecraft แบบว่าเอ่ออะไรนะ ไอ แบบแบบไม่ได้ full screen เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับมันคือมันเป็นเล่น full screen ไม่ได้นะฮะไอ้นี่เนี่ยมันจะอยู่ในโลกในเวอร์ชันสองพันเก้านะฮะสองพันเก้าเลยนะฮะอืมแล้วมันก็มีแค่นี้จริงๆนะฮะมันไม่มีอะไรเลยนะฮะก็แค่กดคลิกขวาคือวางบล็อกหินกดคลิกซ้ายคือทุบบล็อก นะฮะแล้วก็บินไม่ได้ด้วยเห็นไหมบินไม่ได้เห็นไหมได้ยินเสียง spacebar ไหมคือบินไม่ได้เข้าใจไหมโอเค นี่แหละครับผมคือเอ่อสิ่งแรกที่เกม Minecraft สร้างขึ้นมานะฮะอันนี้คือในเวอร์ชัน อาร์ ดี นะครับเวอร์ชันทดลองเลยนะฮะ แบบเวอร์ชันเวอร์ชันแรกเลยนะเออ